เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 8,990 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปคำนวณตัวเงินบำนาญนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าเงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบนะครับ วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการที่เราจะนับนะครับจำนวนปีที่สะสมเงินชราภาพเนี่ยเราจะต้องเริ่มนับนะครับตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป เท่ากับว่ามันก็อยู่ในช่วงต้นปี 42 นะ ถ้าเอา 65 ลบ 42 ก็ประมาณ 23 ปีนั่นเองนะครับ เงินบำนาญชราภาพคืออะไร เงินบำนาญชราภาพ คือสิทธิประโยชน์นะครับ กรณีชราภาพซึ่งจะได้รับนะครับเป็นรายเดือนนะครับ รับทุกๆเดือนซึ่งจะรับได้ตั้งแต่อายุ 55 ปีขึ้นไป ซึ่งจะได้บำนาญชราภาพต้องมีการจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนหรือ 180 เดือนขึ้นไป จึงจะได้สิทธิประโยชน์นี้โดยเราจะได้บำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ก็จะมีการปรับเพิ่มในอัตรานะครับขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเอง เพราะนั้นสูตรมันจะเป็นทั้งหมด 2 สูตรด้วยกัน ในสูตรกรณีจ่ายครบ 180 เดือนเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เอา 20% คูณจำนวนเงินสมทบหาร 100 ก็เท่ากับเงินบำนาญ สูตรที่ 2 ในกรณีจ่ายเกิน 180 เดือนขึ้นไป มันก็จะ 20 บวกกับวงเล็บ 1.5 คูณจำนวนปีนะครับ แล้วก็คูณจำนวนเงินสมทบหารด้วย 100 อ่ะ เราไปดูตัวอย่างการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ตัวอย่างที่1นะทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวน 8,990 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้เอา 35 ปีที่ส่งลบ 15 ปีเท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน 20 ปีส่วนเกินไม่หายไปไหนมันถูกนำมาคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 8,990 บาทนะครับเท่ากับ 4,495 บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนนะครับตลอดชีวิตเลยตัวอย่างที่ 2 ทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีจำนวนเงินสมทบ 8,990 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือน 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 8,990 บาท เท่ากับ 3,821 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณไปตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 8,990 บาทนะครับ ส่วนเกินนะ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 8,990 บาท เท่ากับ 3,147 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณไปตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 8,990 บาท 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปี 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 8,990 บาทนะครับ เท่ากับ 2,472 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 8,990 บาทนะครับ 20% นะก็ใช้ 20% คูณได้เลย 20% ของ 8,990 บาทนะครับ เท่ากับ 1,798 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเอง เรามาดูตารางนี้กันบ้างในกรณีที่ส่งประกันสังคมด้วยจำนวนปีอื่นๆล่ะนะครับส่ง 35 ปีได้บำนาญ 4,495 บาท ส่งประกันสังคม 34 ปีได้บำนาญ 4,360 บาท ส่งประกันสังคม 33 ปี ได้รับเงินบำนาญ 4,225 บาท ส่ง 32 ปีได้เงินบำนาญ 4,090 บาท ส่งประกันสังคม 31 ปีได้เงินบำนาญ 3,956 บาท ส่งประกันสังคม 30 ปีได้เงินบำนาญ 3,821 บาท ส่งประกันสังคม 29 ปีได้เงินบำนาญ 3,686 บาท ส่งประกันสังคม 28 ปีได้เงินบำนาญ 3,551 บาท ส่งประกันสังคม 27 ปีได้เงินบำนาญ 3,416 บาท ส่งประกันสังคม 26 ปีได้เงินบำนาญ 3,281 บาท ส่งประกันสังคม 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,147 บาท ส่งประกันสังคม 24 ปีได้เงินบำนาญ 3,012 บาท ส่งประกันสังคม 23 ปีได้เงินบำนาญ 2,877 บาท ส่งประกันสังคม 22 ปีได้เงินบำนาญ 2,742 บาท ส่งประกันสังคม 21 ปีได้เงินบำนาญ 2,607 บาท ส่งประกันสังคม 20 ปีได้เงินบำนาญ 2,472 บาท ส่งประกันสังคม 19 ปีได้เงินบำนาญ 2,337 บาท ส่งประกันสังคม 18 ปีได้เงินบำนาญ 2,203 บาท ส่งประกันสังคม 17 ปีได้เงินบำนาญ 2,068 บาท ส่งประกันสังคม 16 ปีได้เงินบำนาญ 1,933 บาท และปีสุดท้ายส่งมา 15 ปีจะได้รับเงินบำนาญ 1,798 บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวนะผ่านแอดไลน์ SSO ไทยนะครับสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเข้าไป เช็คนะสิทธิประโยชน์ส่วนตัวเช็คง่ายๆนะครับแค่ลงทะเบียนผ่านไลน์นะครับ เช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับจะเปลี่ยนโรงพยาบาลก็ ไม่จำเป็นจะต้องไปแจ้ง HR แต่อย่างไรเราเปลี่ยนเองได้ผ่าน แอดไลน์ประกันสังคมนะครับเช็คสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 หรือการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 ก็สมัครได้ผ่านแอดไลน์นี้เลยง่ายๆการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะจะถอนฟันนะครับจะดูสิทธิประโยชน์ว่างงานว่าเงินเข้าหรือยังก็ไปดูในตัวนี้แหละนะครับในตัวแอปนี้ งานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนต่างๆรวมถึงช่องทางการชำระเงินด้วยนะใครต้องการจะชำระเงินหรือจะให้แจ้งเตือนนะกลัวว่าจะเลยวันชำระของมาตรา 39 ก็สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์แจ้งสิทธิ์ได้เลย หน้าตาก็เป็นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะเงินสมทบชราภาพเห็นไหม สามารถเลือกปีได้ด้วยว่าเราจะดูว่าปีที่แล้วเราส่งงวดครบไหมหรือปีไหนเราขาดส่ง เดือนไหนก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้นะครับผ่านเมนูก็จากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมมาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอน